สวัสดีค่ะ อาจารย์มดดำยิปซีคาราวาน อาจารย์มดดำอยู่ที่ มอมเรียสถาน และในวันนี้อาจารย์มดดำจะมาสาธิตการดองเหล้าบ๊วยจ้ะ ก่อนเริ่มการสาธิตการดองเหล้าบ๊วยนะจ๊ะอาจารย์มดดำนี้ก็ขอเกริ่นนำก่อนจริงๆแล้วการดองเหล้าบ๊วยเนี่ยเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นนะโดยการนำผลบ๊วยสดนำน้ำตาลกรวดนำเหล้าขาวมาดองรวมกันหมักบ่มเอาไว้ในโหลเป็นเวลา1ปีถือว่าเป็นกรรมวิธีหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีความมหัศจรรย์มากจ้ะอาจารย์มดดำก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบนะกับการที่การนำของ3สิ่งนี้มาดองรวมกันแล้วก็เก็บไว้1ปีลูกเล่นของการทำเหล้าบ๊วยเนี่ยมันคือการรอคอยการรอเวลาให้รสชาติของ3สิ่งเนี่ยผสานรวมกันแล้วก็เป็นเหล้าบ๊วยที่มีรสชาติที่ดีนะจ๊ะ ความจริงแล้วการดองเหล้าบ๊วยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นนะในช่วงฤดูร้อนของชาวญี่ปุ่นเนี่ยจะมีการเก็บลูกบ๊วยมาดองไว้กับเหล้ากับน้ำตาลแล้วก็ เอามาเสิร์ฟเหมือนกับคล้ายกับเป็น welcome drink เขาไม่ได้กินให้เมานะเขาจะกินอารมณ์เหมือนกับว่ากินเพื่อความแบบเหมือนกับเป็นการต้อนรับแขกกินเพื่อความเพลิดเพลินใจกินเพื่อให้ได้บรรยากาศที่ดีนะจ๊ะ ในวันนี้เนี่ยอาจารย์มดดำก็จะบอกว่าครั้งแรกของการที่อาจารย์มดดำไปทานเหล้าบ๊วยเนี่ยมันจะมีวันหนึ่งไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนแล้วก็ไปชิมเหล้าบ๊วยบ้านเขาดูเป็นเหล้าบ๊วยที่ดองอยู่ในโหลเราก็รู้สึกว่าอีดอก มันอร่อยมากนะจะบอกว่าการกินเหล้าบ๊วยที่ดองเองเนี่ยมันอร่อยมันจะมี2อย่างด้วยกันใช่ไหมมันจะมีบ๊วยที่ดองเองกับบ๊วยที่เขาขายตามพวกมินิมาร์ทจริงๆแล้วจะบอกว่าไอ้เหล้าบ๊วยที่เขาดองเองเนี่ยมันจะให้ความหวานความหอมรสชาติที่ละมุนกว่าเหล้าบ๊วยที่เราซื้อตามมินิมาร์ทอีก แต่ว่ากรรมวิธีมันเนี่ยอาจต้องรอคอยเวลานานนิดหน่อยเราต้องปีหนึ่งนะถือว่ากว่าเราจะได้กินความจริงแล้วการดองเหล้าบ๊วยเนี่ยบอกเลยว่าต้องใช้ความอดทนรอเวลานานอยู่นะ1ปีกว่าเราจะได้รสชาติกว่าเราจะได้บ๊วยที่รสชาติดีนะจ๊ะวันนี้เราก็ไม่รอช้าจ้ะเราจะมา ดองเหล้าบ๊วยกัน เรามาเริ่มแรกกันเลย มาตามมาชมกันได้เลยจ้ะ เรามาเริ่มด้วยการแกะกล่องบ๊วยที่สั่งมาจากจังหวัดเชียงรายเทบ๊วยออกจากกล่องเพื่อตรวจสอบคุณภาพของบ๊วยบ๊วยมีกลิ่นหอมมาก จากนั้นก็นำบ๊วยไปล้างน้ำให้สะอาดโดยการล้างน้ำที่1ขจัดเศษฝุ่นเศษใบไม้ล้างน้ำ2ให้มีความสะอาดสะอ้านล้างน้ำที่3ก็ยิ่งสะอาดล้ำเลิศต่อมาก็หาไม้แหลมมาแงะขั้วของผลบ๊วยออก มันจะเป็นจุดเล็กๆสีดำๆอยู่ตรงขั้วของผลบ๊วย แกะออกให้หมด ขั้นตอนนี้ถือว่ามีความสำคัญมาก หากไม่แกะขั้วบ๊วยออก จะทำให้เหล้าบ๊วยของเรานั้นขึ้นราได้ง่าย อีกทั้งการแกะขั้วบ๊วยนี้ ยังเป็นการกระจายรสชาติของบ๊วย ให้ซึมไปในเนื้อเหล้าได้ไวยิ่งขึ้นกว่าเดิม ค่อยๆแคะค่อยๆแกะเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินใจ จากนั้นก็นำผลบ๊วยไปผึ่งลมให้แห้งสนิท ขั้นตอนต่อไปคือการเตรียมขวดโหลที่จะดองเหล้าบ๊วย โดยการใช้น้ำร้อนลวกขวดโหล เพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคด้านในขวด ขั้นตอนนี้ก็สำคัญเช่นกัน เพื่อไม่ให้เกิดการเกิดเชื้อราที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงระหว่างที่เราดองเหล้าบ๊วยนี้ เสร็จแล้วก็เริ่มดองบ๊วยกันได้เลย หลังจากที่เราทำการตระเตรียมวัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ตรงหน้าจามดำเนี่ยก็มีสิ่งของที่ใช้ในการดองเหล้าบ๊วยไปที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อย่างแรกก็คือ บ๊วยสด บ๊วยสดเนี่ยอันนี้ก็ผ่านทำการล้างน้ำแกะขั้วออก แล้วก็ผึ่งลมให้แห้งแล้วนะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้บอกเลยว่ากลิ่นของผลบ๊วยหอมหวานมาก กลิ่นอบอวลมากจ้ะ เป็นกลิ่นที่เขาเรียกว่าหอมหอมหวานหวานเย็นๆเนาะ เพิ่งก็เป็นครั้งแรกแหละที่เพิ่งได้กลิ่นบ๊วยนะสั่งมาจากเชียงรายนะจ๊ะบ๊วยอันนี้ แล้วก็อันต่อมาจ้ะคือน้ำตาลกรวด อันนี้บอกเลยว่าจะให้รสชาติหวานนะจ๊ะเมื่อเราทานเหล้าบ๊วยไปแล้วเนี่ยก็จะมีรสที่มีความหวานอมเปรี้ยว หวานจากน้ำตาล เปรี้ยว จากบ๊วย เปรี้ยวเปรี้ยวหอมๆแล้วก็ต่อมาจ้ะอันนี้เราเรียกกันว่า อันนี้เราปิดฉลากเอาไว้นะจ๊ะ เราเรียกกันว่าน้ำอมฤตหรือถ้าเรียกง่ายๆเราก็เรียกกันว่าเหล้าขาวนะจ๊ะเหล้าขาวความจริงแล้วก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อด้วยกันนะในการดองเหล้านะจ๊ะจะมี24ดีกรี25ดีกรี35หรือ40ดีกรีก็ได้แล้วแต่ความชอบหากคนชอบ ชิลๆก็อาจจะ24 25ดีกรีหากใครชอบแบบว่ารสชาติที่กำลังดีพอเหมาะอาจจะ40ดีกรีเลยก็ได้นะก็อยู่ที่ความชอบอยู่ที่ taste ของแต่ละคนว่าชอบแบบไหน อีกอันต่อมาจ้ะอันนี้ก็คือโหลอันนี้แนะนำให้เป็นโหลแก้วนะไม่แนะนำให้เป็นโหลพลาสติกเพราะบางครั้งโหลพลาสติกเนี่ยมันด้วยความที่มันดองมาเป็นปีๆไงเราไม่รู้ว่าพลาสติกมันเจอแอลกอฮอล์มันอาจจะเกิดการแบบกัดกร่อนกันอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าเป็นโหลแก้วดีที่สุดนะจ๊ะอันนี้โหลแก้วอันนี้ก็ผ่านการทำการความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผ่านการล้างน้ำร้อนนะแล้วก็ผ่านการ ฆ่าเชื้อโรคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะในโหลใบนี้อ่ะเริ่มแรกอย่างแรกเลยนะที่เราจะใส่ของคนนี้เข้าไปในโหลเนี่ยตอนนี้เห็นชัดเจนดีนะ ก็ใส่แรกไปในโหลก็คือผลบ๊วยจ้ะอันนี้คือผลบ๊วยก็ใส่เข้าไปเลยชอบลูกไหน เห็นถูกชะตาลูกไหนก็หยิบใส่เข้าไปในโหลได้เลยนะ จะบอกว่าวิธีการเลือกลูกบ๊วยเนี่ยแนะนำว่าเอาเป็นลูกบ๊วยที่มีผลที่สมบูรณ์เนี่ยคือลูกบ๊วยที่มีผลไม่เบี้ยวไม่นิ่มเนี่ยอันนี้นิ่มๆแบบนี้ออกเนี่ยอันนี้นิ่มนะจ๊ะบ๊วยที่แบบมีลูกที่มีความสมบูรณ์แบบมีโทนสีมีเฉดโทนที่ดูแล้ว น่าทานอะนะ แต่ก็เคยมีคนบอกนะว่าบ๊วยสดเนี่ย เขาบอกว่ามันจะมีสารไซยาไนด์ไม่รู้จริงหรือเปล่านะเขาบอกว่าเขาไม่นิยมทานกันสดๆแนะนำว่าบ๊วยเนี่ยนิยมไปทำแปรรูปก่อนเราจะนำมาทานกันได้นะจ๊ะจริงๆแล้วอาจารย์มดดำอ่ะเป็นคนกินเหล้าไหมก็เอาจริงๆบอกเลยว่าก็เป็นคนไม่ค่อยกินเหล้านะเพราะเป็นคนสายกาแฟมากกว่าเป็นคนที่ชอบกินกาแฟแต่ด้วยความที่การดองเหล้าบ๊วยอ่ะมันเป็นอะไรที่ มันดูสนุกอ่ะอันนี้ถามว่าดองกินหมดนี่ไหมก็บอกเลยว่ากินไม่หมดหรอกดองไว้เล่นๆดองเพื่อความชอบใจดองไว้เพื่อความสวยงามอาจจะดองไว้เป็นของตกแต่งห้องนอนก็ได้นะ ตกแต่งบ้านประมาณนั้นหลังจากที่เราใส่ได้ประมาณนึงแล้วนะประมาณนี้นะจ๊ะเราก็นำน้ำตาลกรวด ใส่ลงไปชั้นหนึ่ง ใส่ไปเลยชอบแค่ไหนอย่างไรก็ตามใส่ไปเลย แล้วก็ต่อมาจะหยิบใส่อีก พยายามใส่สลับชั้นกันนะเพื่อให้น้ำตาลกับบ๊วยเนี่ยเกิดการสลับชั้นกันในขวดโหล ตอนนี้ก็ สองอย่างก็รวมกันแล้วนะทั้งผลบ๊วยแล้วก็ทั้ง น้ำตาลกรวดนะจ๊ะก็อยู่ในโหลนี้รวมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเรามา ขั้นตอนสุดท้ายนะจ๊ะก่อนที่จะปิดฝาโหลเนี่ย1-1 ปีก็คืออันนี้เลยจ้ะเราเรียกกันว่าเหล้าขาวจ้ะน้ำอมฤตนี่เอง เทไปเลย ใส่ไปเลย ความจริงแล้วสูตรการกะปริมาณของจันทร์มดดำเหรอไม่มีสูตรตายตัวจ้ะใช้อารมณ์ล้วนๆตามนี้ แล้วก็ปิดฝาโหลจ้ะตามนี้เลย และนี่ก็คือ เหล้าบ๊วยนะจ๊ะที่ดองกันมาบาดๆจ้ะ ความจริงแล้วเหล้าบ๊วยอ่ะมันจะต้องถูกดองไว้สัก1 ปีใช่ไหมเราต้องหาเหมือนกับว่าหาพลาสติกหรือหาอะไรนะมากันมดกันแมลงเนาะเพื่อปิดเอาไว้ เพื่อไม่ให้พวกสัตว์แมลงเล็กๆหลงเข้าไปในขวดโหลเรา นะเพื่อความสะอาดด้วยนะก็ปิดเอาไว้จ้ะแนะนำนะพวกเหล้าดองเหล้าบ๊วยพวกนี้แนะนำให้เก็บเอาไว้ ในที่มืด สีของเราจะมีความสวยอาจารย์มดดำอยากจะเก็บเหล้าบ๊วยเหล่านี้เอาไว้ในตู้เสื้อผ้าจ้ะในห้องมืด1 ปีแล้วเจอกันนะอันนี้คือเหล้าบ๊วยที่ดองโดยอาจารย์มดดำในวันนี้จ้ะ ตรงหน้าอาจารย์มดดำเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าเหล้าบ๊วยนะจ๊ะที่ทำการดองเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ดองไว้เมื่อตอนก่อนสงกรานต์อันนี้ตอนวันที่12 เมษายนอันนี้ดองไว้ที่14 เมษายนจากโหลใหญ่และอันนี้ดองไว้19 เมษายนนะก็ช่วงเมษายนพอดีก็รอไปปีหน้าละจ้ะสงกรานต์ปีถัดไปนะค่อยเปิดชิมเปิดกินได้ บอกเลยว่าไม่หมดหรอกเพราะบ้านนี้ใจแข็ง ในวันนี้เนี่ย อาจารย์มดดำก็ได้ทำการดองเหล้าบ๊วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าวันนี้เป็นวันหนึ่งที่มีความเพลินๆมาก ก่อนจบคลิปนี้ไปนะก็ขอฝากด้วยจากเพจ Facebook นะเพจ Master มดดำ Instagram นะมดดำ1312จากมดดำ 13 แล้วก็ Channel YouTube นะ Gypsy Caravan จ้ะก็สามารถไปกด Subscribe ชมคอนเทนต์ของอาจารย์มดดำได้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ